จะมีสักกี่หมู่บ้านกันที่หน้าหมู่บ้านติดทางขึ้นรถไฟฟ้าเนื้อที่บ้านหลังนี้ สิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคันเพียง สองจุดศูนย์เก้า บ้านหลังนี้รอพี่ช่างมาเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อย ผนังโรงจอดรถทั้งสองฝั่งทำระแนงพรางสายตา ด้านขวาติดตั้งแทงน้ำและปั๊มน้ำเป็นของใหม่นะคะบ้านเลขที่ติดเอาไว้ให้ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้าน ประตูกระจกบานเลื่อนสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวา ภายในตัวบ้านจัดแสงสีสวยมาก ก็ให้ไปพร้อมเฟอร์นิเจอร์ตามนี้เลยค่ะด้านซ้ายมือเป็นจุดที่เหมาะสมติดตั้งทีวีหันมาทางด้านขวาจะมีโซฟาแบบสามที่นั่งพร้อมหมอนอิงโต๊ะกลางและชั้นวางทีวีได้ไปทั้งหมดตามนี้ เมื่อนั่งลงในตำแหน่งโซฟามุมมองที่เราจะได้ดูทีวีจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังทีวีบิวผนังพร้อมซ่อนไฟ ambient light เดียวกับเพดานด้านบนที่เป็นฝ้าหลุมและซ่อนไฟ ambient light ลำดับถัดมาเป็นชุดเซ็ตโต๊ะทานข้าวแบบสี่ที่นั่งตำแหน่งนี้มีโคมไฟระย้าให้หนึ่งโคมด้วยนะคะ เมื่อเดินถัดจากบันไดขึ้นชั้นสองมีประตูกระจกบานเลื่อนกั้นโซนมาทางด้านขวาจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนค่ะดีไซน์เป็นตัว L ตั้งซิงค์ล้างจานและตู้เก็บของใต้ซิงค์ล้างจานหนึ่งตำแหน่งมีโคมไฟระย้าให้หนึ่งโคมชุดเซ็ตเตาแก๊สพร้อม hood ดูดควันเป็นของใหม่ถัดมาจะเป็นโซนซักล้างต่อท่อน้ำดีและท่อน้ำทิ้งให้แล้วด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งอ่างล้างมือและกระจกจะอยู่ทางด้านซ้ายโซนอาบน้ำเจาะช่องเดินสายไฟสำหรับรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นสุขภัณฑ์ทุกชิ้นเปลี่ยนให้ใหม่และปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นจรดเพดานสำหรับที่ตั้งของบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์หมู่บ้านเขาจะอยู่ติดกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่อยู่ติดกับหน้าหมู่บ้านจะเป็นสถานีตลาดบางใหญ่ตรงข้ามของหมู่บ้านก็จะเป็นตลาดบางใหญ่เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ต้องกังวลว่าจะหาของทานยากเลยค่ะเพราะในหมู่บ้านก็มีตลาดด้วยเช่นกันเดินขึ้นบันไดมาจะเจอกับห้องน้ำชั้นสองของทางเดินชั้นสองจะเป็นแบบนี้ค่ะมาเริ่มจากห้องน้ำชั้นสองกันก่อนเลยเนาะรูปทรงของห้องน้ำนี้จะเป็นแนวยาวเรียงลำดับด้วยอ่างล้างมือและกระจกถัดมาจะเป็นโซนอาบน้ำมีช่องสำหรับจำเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเช่นกันต่อเคาน์เตอร์ปูนด้านหลังชักโครกสามารถวางทิชชู่แล้วก็เครื่องหอมได้มีหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะคะหนึ่งบานเมื่อเดินออกจากห้องน้ำนี้เลี้ยวทางด้านขวาเป็นตำแหน่งห้องนอนด้านหน้าบ้านค่ะอาจจะไม่ใช่ห้องนอนที่กว้างที่สุดนะคะเพราะห้องนอนที่กว้างที่สุดจะอยู่ด้านหลังบ้านความกว้างของห้องนอนนี้สามารถใส่เตียงห้าฟุตได้ค่ะลำดับถัดมาห้องนอนที่สองตำแหน่งตรงกลางบ้านมีหน้าต่างเพียงตำแหน่งเดียวสามารถใส่เตียง สามจุดห้า ฟุตได้เดินออกจากห้องนี้เลี้ยวทางด้านขวาเป็นห้องนอนใหญ่ด้านหลังบ้านค่ะความกว้างของห้องนอนนี้สามารถจัดชุดเซ็ตเฟอร์นิเจอร์เตียงหกฟุตมาลงได้ทุกท่านสังเกตดีๆเพดานของห้องนอนนี้จะลาดเอียงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้ห้องดูเตี้ยนะคะคิดจะมีบ้านคิดถึงมินโฮมนะอยู่เก้าสี่นะคะ